จะมาร้องเพลงค่ะ
ยังยัง
เอา
มึงพูดใหม่สิ
วันนี้จะมาร้องเพลงค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลง
เพลงอะไร
ก็เดี๋ยวเหมือนแบบซ้อมเผื่อเราเอาไว้ไปร้องช่วงปีใหม่ไงวอร์มเสียงวอร์มเสียง
เหรอ เหรอ
หลาย ๆ คนอาจจะอยากได้ยินเสียงวิวกับคุณเจมส์ร้องเพลง
ถามกูถ้าคำที่เราอยู่ <laughs> อยู่ดีก็ยื่นมาแล้วก็บอกให้กูเปิด
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะไป บาดีดีดา ลาลาลาฮูวีฮูวีฮู
โอ้บอกถึงความเก่า
ฮ่า
เดี๋ยวมึงร้องก่อน แล้วมึงก็สะกิดกู
คนละท่อน
สะกิดกูแล้วกันสะกิดกูแล้วกัน
เออ หอม
น้ำเต็มแก้ว
อันนี้คือบอกใครปะ ฮะ
ของกู
เอาละโทษโทษโทษ แล้วมือมึงก็เป็นท่านี้ตลอดนะ
นั่นน่ะสิ
วันวันที่เป็นอยู่เฝ้าทำเพื่อเธอทุกอย่าง แต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า
เธอเป็นแก้วใบหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่า ยิ่งเทเติมลงไป มีแต่ล้นออก
คนเก่ารักเก่า เธอไม่เคยลบเลือน
คนใหม่รักใหม่เลยท้อ
จริงๆเข้าใจอยู่ ความทรงจำครั้งเก่า แต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ
เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่ เปิดใจทีนะเธอ
รับหน่อยรู้หน่อยความรัก จากฉัน
ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ที่จะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน เมื่อไรรักเก่าระหาย ฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา มาชน
อะไรอะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมชนอะไร
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ดูโป๊ะเหรอ
เนี่ยดูออกนะดูออกเลยนะ
เอาเหรอ
เฮ้ย